สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วเนาะจ้ามื้อนี้มาดามพิซซ่าอิตาลีเด้อจ้าสิพาไปขับรถเล่นนะคะนั่งรถเล่นนำกันเนาะมื้อนี้พอดีจิไปซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะไปซื้อของเข้าบ้านเนาะค่ะ ตามกันไปเลยเด้อจ้าว่าสิพาไปเที่ยวเป็นแบบใดเนาะบรรยากาศรอบๆหมู่บ้านอีกแล้วจ้าอยู่แถวนี้ล่ะจ้าบ่ได้ไปไสเลยช่วงนี้อยู่แต่แถวนี้ล่ะ ไปดูกันเลยจ้านั่งรถไปนำกันเนาะ ไปนำกันเลยจ้า โอ้ ยายอันนี้คือย่างถนนเท่ ให้คอยผ่านนะจ้า นี่ค่ะบรรยากาศรอบๆเนาะ นี่ต้นไม้บ่มีใบไม้เลยจ้าหน้าหนาวเนาะหน้าหนาวต้นไม้จิ เหลือแต่กิ่งก้านเด้อจ้า พอฤดูใบไม้ผลิก็ค่อยสิ ผลัดใบออกมาใหม่เนาะ นี่อันนี้ตึกข้างๆเนาะ ตึกรอบๆรอบๆหมู่บ้านนะคะ ไปด้านไหนดีลูกด้านนี้ดีกว่าเนาะ
โอเค
เพราะว่าเรา ไม่ค่อยได้ไปฝั่งนี้ ฝั่งนี้บ่ค่อยได้ย่างไปค่ะเดี๋ยว พาไปดูฝั่งนี้นะจ้า อันนี้โรงเรียนอนุบาลจ้าของจูเลียเนาะเดือนกันยา
Mamma,
เดือนกันยาก็จะมาเรียนที่นี่จ้า
Scuola?
ใช่ค่ะลูกโรงเรียนจูเลียนะคะ นี่กันยาก็จะมาเรียนตรงนี้แหละจ้า
Sono dentro i bambini.
อันนี้โรงเรียนอนุบาล
Con
ของน้องจูเลียค่ะ นี่
Ho detto ciao.
ไปนั่งรถเล่นไปนำกันเนาะจ้า
Ciao. Ecco cosa ho detto, me lo devo.
โอ้ รถเยอะค่ะช่วงโรงเรียน เลิกเนาะ รถก็สิหลายแน่เนาะจ้ะ อันนี้เป็นสระน้ำที่เฮาย่างเล่นนะคะ นี่ตรงนี้สระน้ำที่เราเดินเล่นที่พามาเบิ่งสระน้ำในหมู่บ้านนะคะตรงนี้ ดูถนนต่อนะ
Non c'è Cocobuca.
อันนี้ก็เป็นโรงเรียนฟรานเชสกาที่เขาผ่านมานะคะ โรงเรียนฟรานเชสกา โรงเรียนประถมนะคะ รถในหมู่บ้าน รถติดช่วงโรงเรียนเลิก ระวังค่ะ ตรงข้างหน้าก็จะเป็นโรงพยาบาลค่ะ ตรงนี้ก็เป็นโรงพยาบาลนะคะนี่ ตรงนี้ ตรงนี้เป็นโรงพยาบาลจ้า โอ้ย แดดจ้าคักจ้ามื้อนี้ มื้อนี้แดดดีคัก โอ้ย เหลื่อมตาเด้บัดนี้ ขับรถยากค่ะ นี่ก็สิมีรถฉุกเฉินนะคะ สำหรับผู้ป่วยฉุกเฉินเนาะ เป็นหมู่บ้านเป็นหลังๆ นะคะ นี่ ฝั่งนี้จะเป็นหลังเนาะ บ่เป็นตึก เป็นบ้านส่วนโตเลยฝั่งนี้ค่ะ มาถึงแล้วที่นี่เนาะ หาหม่องจอดรถที่นี่ นี่คาฟูค่ะ นี่จะซื้อของประจำเนาะ จอดข้างในหรือข้างนอกลูก จอดตรงนี้ไหม
ใช่
จอดตรงนี้ดีกว่าเนาะ
ไป
โอเคค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้า ฮอดซูเปอร์มาร์เก็ตแล้ว เดี๋ยวเข้าไปซื้อของก่อนเด้อจ้า คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ พาผู้ชมมาเบิ่งบรรยากาศรอบๆ นะคะ นั่งรถเล่นนำกันเนาะมื้อนี้จ้า เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้า ขอบคุณมาก กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะจ้า ขอบคุณค่ะ